การสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1. กำหนดเส้นตรง AB เป็นความยาวทุกด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส 2. ใช้ฉากสามเหลี่ยมมุม 45 องศา ลากเส้นตรงจากจุด A ไปยังจุด C และลากเส้นตรงจากจุด B ไปยังจุด D จะได้เส้นตรง AC และ BD 3. เขียนเส้นตรง AD ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB และเขียนเส้นตรง BC ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB เขียนเส้นตรง DC ขนานกับเส้นตรง AB จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามต้องการ